การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาตัวหนึ่งชื่อเจ้าตูบ เจ้าตูบเป็นหมาที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวและโลภมาก วันหนึ่ง มันขโมยชิ้นเนื้อชิ้นใหญ่มาจากโรงครัวของชาวบ้าน มันดีใจมากที่ได้ชิ้นเนื้อมาอยู่ในอุ้งเท้าของมัน และกำลังจะเดินกลับบ้าน เจ้าตูบต้องเดินข้ามสะพานเล็กๆ แห่งหนึ่งที่พาดผ่านลำธารใสสะอาด ขณะที่มันก้มมองลงไปในน้ำ มันก็เห็นภาพสะท้อนของตัวเอง ภาพนั้นดูเหมือนหมาอีกตัวหนึ่ง ที่กำลังคาบชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่าชิ้นที่มันมีอยู่เสียอีก ด้วยความโลภ เจ้าตูบนึกอยากได้ชิ้นเนื้อที่ใหญ่กว่านั้นมาเป็นของตนเอง มันคิดว่า ชิ้นเนื้อของข้ายังไม่ใหญ่พอ ข้าต้องเอาชิ้นเนื้อของหมาอีกตัวนั้นมาให้ได้ ด้วยความรีบร้อนและไม่คิดหน้าคิดหลัง เจ้าตูบจึงอ้าปากเห่าใส่เงาของตัวเองในน้ำ หมายจะแย่งชิ้นเนื้อจากหมาอีกตัว ทันทีที่มันอ้าปาก ชิ้นเนื้อที่มันคาบอยู่ก็หลุดมือ ตกลงไปในน้ำและถูกกระแสน้ำพัดหายไปในทันที เจ้าตูบมองดูชิ้นเนื้อของมันจมหายไปในลำธารด้วยความเสียดาย มันได้แต่ยืนมองเงาของตัวเองในน้ำอย่างโง่เขลา ตอนนี้มันไม่มีชิ้นเนื้อเหลืออยู่เลยแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะความโลภมากของมันเอง ข้อคิดจากนิทาน ความโลภมากมักลาภหาย หากเราไม่รู้จักพอในสิ่งที่เรามีอยู่ เราอาจจะสูญเสียทุกอย่างไปในที่สุด